ตรงนี้เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไม่ใช่ผึ้งเยอะ ถ้าผึ้งมันก็
นกอะ
เป็นแถวเลย
นก
นกไอ้ร้อยตัวเท่านิ้วก้อย
ให้มันสูง
นี่ตรงนี้นี่นี่นี่บินไปทำ
มันสูงตัวเองให้มันต่ำมันสูง
ถ่ายถ่ายไปถ้าเขาดูเอาเองเลย
ใครจะดูว่าสูงไม่รู้ตัวอะไรโฉดเลย
คนดู คนดูก็ดูเอาเองเลย
ไม่เห็นมีอะไรที่ไหนอะของมัน
ตัวเองก็ซูมซูมให้เขานู่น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 มาเป็นฝูงแล้ว นู่นนู่น ขึ้น
โอ้ใครจะขึ้นมันสูงอ่ะโฉดแล้ว อยู่จุดนู้นยอก บนฟ้า
ใช่เอฟ ซี ก็ดูเลยว่าอะไร
เอฟ ซี ตัวเองคนเดียว <laughs> นาดาติดตาม
คนเดียวก็ให้เขาดูคนเดียวนะ
<laughs> โชดแล้ว
เออกิ้งก่าปีกเมื่อกี้ถ่ายทันไหม
โอ้ยมันไม่เห็นมันสูง
ที่ว่าบิน ถ่ายเลยซูม
น้อยของเขา
นู่นนู่นนู่น นู่นนู่นนู่นบินไปมา
น้อยอ่ะโหเสียเวลาเขาจริง
บอกให้คนดูเยอะๆคนติดตามเนี่ยคนติดตามเยอะๆจะได้มีเงินได้ซื้อกล่องดีๆ